สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ ค่ะ มีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีกระบะตอนเดียวตู้ทึบค่ะนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถกระบะนะคะ ขนส่งสินค้านะคะ แนะนำเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo ค่ะ สองจุดสี่ นะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ เสียงนิ่มเงียบมากเลยนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่แค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้เหมือนออกมือ เหมือนป้ายแดงนะคะ สภาพเดี่ยวป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากค่ะ นะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับตู้ทึบคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไมล์น้อยนะคะ สวยกิ๊บแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถกระบะตอนเดียววิ่งตู้ทึบนะคะ สูงความสูงของตู้คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งจุดหก เมตรนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ แบบนี้กันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถกระบะนะคะ วิ่งงานอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ สภาพ ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพป้ายแดงกันเลยนะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มองหารถกระบะตู้ทึบวิ่งงานอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ เข้ามาสุดซอยเลยนะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันค่ะนะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ รายละเอียดบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ใครพลาดแล้วพลาด เลยนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพดีๆแบบนี้มารีวิวกันนะคะ ไม่ได้เข้ามาบ่อยนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ สภาพเบาะนะคะอ่าให้ดูเลยสภาพเบาะนะคะ ไม่ช้ำไม่ยับเลย สภาพเบาะสวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีคู่มือมี อ่ามีคู่มือมาให้เรียบร้อยนะคะ มี book service มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้คือสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ดู ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบ นะคะสำหรับนะคะ Toyota Revo คันนี้นะคะรถมือสองนะคะ อาจจะมีขยับเขยื้อนนิดหน่อยนะคะสำหรับนะคะ การเคลื่อนย้ายนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะสำหรับ Toyota Revo ตอนเดียวปี สองพันยี่สิบ คันนี้ คือให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องนิ่มเงียบมากๆนะคะ สภาพภายในนะคะของคันนี้นะคะ ถือว่าไม่มี ไม่คือพูดได้ง่ายเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้คือสภาพรถนี้ใครได้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะ มานั่งภายในนี่บอกได้เลยว่านิ่มแล้วก็เงียบมากนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะสำหรับภายในห้องผู้ห้องผู้โดยสารคนขับนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อ่า มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ มีจอมาให้เรียบร้อยค่ะ อ่า ชัดมาก นะคะ ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสำหรับ Revo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่มองหารถกระบะตู้ทึบใช้งานอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับ Revo ตู้ทึบปี สองพันยี่สิบ คันนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้ ยางลูกค้าได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะหมอยโลสภาพเอี่ยมกริบใช้งานน้อยมากค่ะ เป็นตัว Z Edition อ่า Revo นะคะ ตัวนั้นเป็นสติกเกอร์นะคะ Z Edition นะคะ นี้มีแหนบเสริมแหนบมาให้เรียบร้อย อ่า มีแหนบมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อ่า เพลาลอยนะคะ เพลาลอยนะคะ กระบะพร้อมซิ่งนะคะ ตู้ทึบคันนี้ค่ะ ราคาเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ค่ะ สภาพรถบอกได้เลยว่าเอี่ยมกริบแน่นอนนะคะรายละเอียดน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดทุกวันค่ะ ติดต่อง่ายๆค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ นะคะ เจอกับปุ้ยได้ตลอดเลยนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับท่านใดที่นะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ สภาพดีๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาเปิดที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มาพร้อมตู้ทึบแล้วก็มีเพลา ใส่เพลาลอยมาให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งพร้อมซิ่งกันได้เลยนะคะรายละเอียดสภาพเครื่องยนต์เดิมๆแน่นอนค่ะนะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ให้เห็นกันจะชัดเลยนะคะ ฟังเสียงเครื่องเงียบแน่นอนนะคะ จัดฟรีดาวน์ไปได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตไม่ดีออกได้ไหมออกได้นะคะ ติดต่อเป็นเคส by เคสนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตจัดฟรีดาวน์ได้ไหมจัดได้ค่ะนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ นะคะ บริษัทของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะนะคะ ต้นยูสคาร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าพบกับการอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยจ้ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ